ท่านผู้ชมทุกท่านมาเนี่ยมาพบกับผมตั้มดี79นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ไม่ใช่เชิงมาเล่นเชิงว่าเล่าเรื่องเกี่ยวกับปัญหาที่ว่าทำไมผมถึงพูดว่าต้องอัดทำไมครั้งนั้นผมว่าเดี๋ยวช่วงนี้จะมาอัดคลิปใช่ไหม ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างในการอัดคลิปมาก ไม่ใช่มีคือมีเวลาแหละ แต่ว่า คือเข้าใจกันป่ะแบบ คือณตอนเนี้ยคือคอมผมอะเดียดไปแล้ว คือให้ไปซ่อมอะแล้วมันมี พูดมันไม่อยากจะพูดอะแล้วมันพูดแล้วมันน่ารำคาญอะผมก็เลยแบบเงียบไว้ก่อนแล้วกัน ก็คือถ้าผมมาลงคลิปช้าหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็ขออภัยกันแทนกับทุกน้องๆทุกๆคนที่ติดตามช่องผมถึงจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามทีเถอะก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ช่วยติดตามผมมาทั้งหมด 26 คนด้วยนะครับขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็สำหรับคนดูที่แบบมาถึงมีคนดูมาดูคลิปผม 1,000 คลิปก็ขอบคุณมากๆกันเลยนะครับ ผมแบบซึ้งมากเลยที่มีคนดูมาดูขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแบบผมก็เลยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ หลังจากนี้ผมก็น่าจะทำคลิปเรื่อยๆ โดยการมาอัด Minecraft นี่แหละ แต่ว่า อาจจะไม่โทรศัพท์100%อาจโทรศัพท์อาจจะอัดเป็นบางทีนะ ส่วนใหญ่ก็คือผมก็จะไปอัดทาง บาเซนะ ผมก็จะไปอัดทางคอมมาฝันนะครับ แต่ตอนนี้ต้องอัดทางโทรศัพท์ไปก่อน เล่นยังไงวะ <laughs> เล่นไงวะ ก็คือปัญหาในชีวิตผมมันเยอะแยะใช่ไหมท่านผู้ชมนั่นแหละ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยมีอะไรเวลาว่างๆในการอัดคลิป เพราะว่าช่วงนี้เห็นคือครูในโรงเรียนผมเขาบอกว่า ตอนเนี้ยผมอะใกล้ถึงเวลาสอบกลางภาคแล้ว ผมก็งงเอ๊ะสอบกลางภาคอะไรมันเร็วจังวะ นั่นแหละ ผมก็เลยแบบฮะอะไรวะ แบบตอนนี้ผมแบบหน้างงแบบไม่กล้าจะพูดอะไรมากมายแบบงงจริงนะท่านผู้ชม แบบเอ้ยจะสอบแล้วเหรอเอ้ยมันเร็วจังวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยมันเร็วอะไรอย่างงี้วะ ไอ้เชี่ยกดไม่นะอาจารย์ อะไร คือไม่เป็นอะอะไรยังไง <laughs> ขออภัยด้วยครับ ถ้าผมเล่นแบบได้โคตรห่วย <laughs> ได้โคตรห่วยแล้วก็เพราะผมเพิ่งมาเล่นมาครับ โทรศัพท์แบบการเชื่อมต่อของทางเซิร์ฟเวอร์ของทาง Minecraft โดยตรงอย่างนี้นะครับ ในโทรศัพท์นะ ผมไม่เคยเล่นทางแบบนี้มาก่อนเนี่ยส่วนมากผมก็จะเล่นแบบ พวก Roblox อะตามท่านผู้ชมเห็นนั่นแหละ ตามผมที่เล่น map พวกนั้นไปแหละ หรือก็คือผมส่วนมากผมจะไปเล่น map ตามพวกนั้นไอ้เหี้ย10ชิบหายเลยกู ถ้าคำหยาบหลุดไปขออภัยแทนด้วยนะครับผมอะไรวะ อะไรดังตุ๊กตุ๊กตุ๊กวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมนี้มันลดวะ คืออะไร <laughs> ไม่เข้าใจ D79 ไม่เข้าใจสิ่งนี้ แล้วถ้าคอมผมซ่อมเสร็จผมก็อาจจะมาอัดคลิป Minecraft นะครับอัดในคอมนะไม่อาจจะอัดในคอมนะ แต่ก็น่าจะเล่นกับพี่อีกคนหนึ่งใน Minecraft ผมก็คิดว่าผมก็น่าจะเล่นซีรีส์กับเขาแหละ เป็นพี่ใน Discord นะครับ ใครที่รู้ว่าผมมีปัญหาอะไรแล้วดูคลิปอันที่ผมเคยลงไปครั้งนั้นทันอ่ะคุณผู้ชมจะรู้ว่าคอมผมเป็นไรนะครับ ก็ นั่นตอนนั้นผมก็เสียใจชิบหายเลยแบบอยากจะสอยหน้ามันถ้ากูรู้ว่ามันนะ ถ้าคำหยาบจุดออกไปก็ขออภัยแทนท่านผู้ชมทุกท่าน เด็กและคนดูทั้งหลายที่เป็นผู้สูงอายุต้องขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผมก็ถ้าเห็นว่าผมเล่นเกมแบบนี้แล้วมันดูไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับเวทวอลหรอวะมันแนวเวทวอลหรอ ใช่น่าจะแนวเวทวอล ไอ้ย่าแนวเวทวอลเพื่อนไอ้ กูก็ไม่ได้เอาวูมาด้วยเพื่อนมึงน่าจะเอาวูมาเยอะกว่านี้นะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแบบแนวสไตล์แบบชิวๆนะครับแบบ easy easy กูตกขึ้นมากูกรี๊ดไม่ออกแน่นอน เฮ้ยเพื่อนปลากลัวอย่างนี้เลยเหรอกูปลากลัวไม่เป็นอ่ะ อึ๊บเฮ้ยมันกระโดดไม่ได้เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะ นายคิดอะไรนะต้องทำให้ดีนะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวนะ ผมขอ stop คลิปไปตรงนี้สักแป๊บนึงขอไปจัดการเรื่องธุระอะไรสักแป๊บนึงเดี๋ยวมา กลับมากันอีกครั้งนะครับ พอดีไปเคลียร์เรื่องอะไรนิดหน่อยพอดีมีคนมาบ่นนั่นแหละ ก็ <laughs> ถ้าถาม ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ ผม <laughs> จะพูดอะไรดีล่ะ <laughs> ไม่มีอะไรจะค่อยพูดเท่าไหร่นะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่คอยติดตามผมมาตลอดถึงท่านผู้ชมทุกท่านจะไม่เต็มใจกันสักเท่าไหร่แล้วนะ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่แบบคอยติดตามคอยดูผมมาตลอดนะครับถึงคลิปผมมันจะแย่ยังไงคลิปผมมันจะแบบ ดูไม่ดีเท่าไหร่แต่ท่านผู้ชมก็ยังดูมันเสมอผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ สำหรับครั้งนี้ผมก็โดยแบบผมก็มีกำลังใจมากขึ้นที่ท่านผู้ชมมาแบบ ไอ้ชิเน่ไอ้ กูแตกว้าว ก็เพื่อนก็ปะ ทำไม what the fuck อะไรวะ มันก็อะไร งงอ๋อเพื่อนเราทีมกูมีกี่คน หน้าจอผมกระตุกไปหน่อย หน้าจอผมแบบขัดๆหน่อยก็ขออภัยนะครับพอดี ผมแบบเพิ่งมาเล่นไหมครับบนโทรศัพท์ไงเล่นในคอมบ่อยแล้วมันชินกับในคอมมากกว่าโทรศัพท์ไงครับประมาณนั้นแหละ แล้วช่วงนี้ผมก็แบบ ช่วงนี้ผมก็คือแบบผมก็อยู่ม.4 แล้วเนาะผมก็แบบงานมันก็เริ่มเยอะจากม.3 ขึ้นหน่อยแบบ คือช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์ด้วยไงแล้วแบบเขาบอกว่าจะมีสอบกลางภาคแล้วผมก็งงไงเอ้ยทำไมมันมีสอบกลางภาคอย่างเร็วก็อย่างนั้นแหละผมก็เลยแบบอะไรวะผมก็เลยงงมากๆเลยแบบในการสอบแต่ละทีของเขาอะ ไม่รู้ว่าโรงเรียนผมจะเปิดได้นานสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเพื่อนกูทำไมกูตาย นั่นแหละ โอเค ก็ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นแบบสรุปเล่าเรื่องแบบสไตล์ของผมนะครับ เพราะว่าจะมา บอกว่าชีวิตผมมันช่างรันทดและโชคร้ายจริงๆ ก็ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่เคยมาดูคลิปผมหลายๆคนนะครับ ขอบคุณกันมากๆเลยนะครับ ที่มาดูคลิปผมกันแบบ ถึงจะ1คน2คนถึงจะมีแบบ dislike อะไรโอ้โหตกอีกแล้ว ชิบหาย ถึงจะมี dislike ไลค์ยอดไลค์อะไรน้อยๆผมก็ไม่ถือสาครับ เพราะว่าผมมันไม่ใช่พวกขยันอัดคลิปอะไรขนาดนั้นไง แต่ว่าถ้ากดไลค์มาคนละ1ไลค์เพื่อให้ผมมีกำลังใจสักนิดสักหน่อยก็ขอบคุณมากเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่ามีเสียงอะไรขัดข้องหรือเข้าไปในไลฟ์ในคลิปนี้ก็ขออภัยแทน ขออภัยผมด้วยนะขออภัยด้วยนะครับผม ก็ยังไงดีเกมนี้ผมเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยดิเดี๋ยวพอแบบถ้าผมเล่นเป็นเมื่อไหร่ผมจะมาอาจจะศึกษานะ แต่ว่าตอนนี้ผมแค่เป็นอัดคลิปแบบแล้วเรือไข่มันตัดตรงนี้ออกวะ เป็นคลิปแบบแนวเล่าเรื่องไปชิวๆพลางๆก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังไม่ค่อยมีอะไรแบบไอเดียอะไรที่อยากจะเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เป็นแนวแบบ เป็นแนวแบบเล่าเรื่องเล่นพลางๆโดยที่แบบ คนเล่นไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็อีกอย่างนะครับ คือตอนนี้ผมจะบอกอะไรอย่างเงี้ย คือ ถ้าสมมติว่าแบบผมหายไปนานก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมแบบยังไงล่ะจะพูดยังไงดีว่า จะพูดว่าผมติดงานก็ไม่เชิงอ่ะ ผมก็ติดเกมไหมก็ไม่ค่อยติดอ่ะ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปแบบ ขี้เกียจอ่ะนอนแล้วก็ไปคุยกับพวกพี่ๆใน Discord เขาอ่ะว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ เวลาเราจะติด เวลาเราจะคุยอะไรกันไอ้กดกระโดดไม่ติด ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นานกดกระโดดไม่ค่อยติดเลย ค่ะ <laughs> ก็ยังไงดีล่ะ <laughs> เป็นแมปนี้ที่ผมมาเล่น Minecraft นะครับ เป็นแนวแบบเว็บวอลตีบ้านนะ แต่ว่ามันจะเป็นแนวใช้เหมือนใช้ที่ขุดเจาะมาขุดเจาะบ้านเรา ซึ่งแน่นอนเป็นอะไรที่แบบว้าวมากเลยนะครับ ตอนนี้กูจะซื้อบล็อกไปต่อยทางแล้วไม่ไหวแล้ว เพื่อนมัน <laughs> เครื่องหนักแล้ว แล้วคือ ถ้า <coughs> สมมติว่าผมได้ความคืนเมื่อไหร่ผมก็จะไปอัดซีรีส์กับพี่เขานะครับ เป็นซีรีส์ยาวๆเป็นซีรีส์แบบสั้นๆนะ เป็นแบบ ก็เป็นไม่ใช่สั้นๆนะมันเป็นแนวไว้เนี่ย มันเป็นแนวเอาชีวิตรอดแบบใช้มอสซอมบี้แบบ ซอมบี้แบบเถื่อนๆที่มันมีปืนมายิงหัวนั่นแหละ ผมจะไปอัดกับพี่เขา ไม่รู้ว่าพี่เขาจะอัดเวลาไหนตอนไหนนะ เพราะว่าผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน ตอนเนี้ยคือเวลาที่ผมจะอัดคลิปอะมันมีเยอะนะ แต่ว่าคือการโอกาสที่ผมจะมาอัดคลิปมันน้อย เพราะว่าผมก็ขี้เกียจด้วย แล้วก็บวกกับเดี๋ยวก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาให้กวนใจผม ผมก็เลยแบบ ช่างแม่งอะไรพวกนี้ไปเลยอะแบบผมก็ไม่ได้สนใจอะโอ้โอ้โอ้โดนอะไรเฉาะวะ ตอนนี้ การอัดคลิปในโทรศัพท์ของเกมอะไรพวกนี้ผมก็น่าจะอัดแบบไม่ได้เยอะนะ เพราะว่าพวกเกมในโทรศัพท์อ่ะมันมีอะไรเล่นแหละ แต่ผมไม่มีข้อมูลในการอัดไง ถ้าผมมีข้อมูลผมก็อัดอ่ะ แต่อาจจะไม่ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยดูกันก็ได้ ไหนว่าเตียงกู อ๋อ เตียง อ๋อ เตียงคือนี่ อ๋อ เดี๋ยวไม่ใช่เตียงดิ มันคือที่ขุดเจาะ ที่ขุดเจาะ แล้วเตียงอยู่ไหนอะ โอ้เตียงกู ทำไมมัน เอ้ยเชี่ยนี่ เชี่ยนี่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 อ้าย ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ไหนเฮ้ย อ้าฮ่า แตกแน่นอน เอื้อ กูแตก แตกเลย ไม่นะบ้านโค มึงตายไอ้เด็กขี้นี่มานี่ อ้าวกูตีไม่ได้แล้วแปลว่าอะไร เอ้ย อือ ตีไม่ได้ไม่จริงไม่จริง เรียบร้อย มันคือเตียงกูยังแตกมาหมดใช่ไหมมันก็เลยไม่ตาย ไม่นะ ไม่จริง ไม่จริง เล่นโทรศัพท์นะเอ้ยในคอมกูน่าจะดีกว่านี้นะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเพราะว่าผมก็แค่มาเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ ตามสไตล์ผมมาแหละเพราะว่าผมไม่ค่อยมีอะไรชินๆในกับเรื่องแต่ละเรื่องของ ในการอัดคลิปการสะดวกในการอัดคลิปเท่าไหร่นะครับผมก็แบบขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับ แล้วถ้าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดีแบบก็คนมาเพิ่งตื่นนะเข้าใจด้วย คนมาเพิ่งตื่นอ่ะ <laughs> ผมนอนหลับตื่นนึงอ่ะเรียนเสร็จนอนหลับตื่นนึงอ่ะปวดหัวจัดเลยก็นอนหลับแล้วก็เบลอๆนิดหน่อยอ่ะผมก็แบบ ฝันขึ้นอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะก็ขอบพระคุณมากเลยนะครับที่ท่านผู้ชมมาดูคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับให้ผมมีผู้ติดตามยอดผู้ติดตามทั้งหมด30คนนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็คือลาก่อนนะครับผมบาย